สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะครับ พามาดูอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนาะสำหรับ Mazda สอง นะครับ Active นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเลยแหละพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ สบายสบาย วิ่งไปประมาณ สามหมื่น เป๊ะๆเลยนะครับ สามหมื่น กับอีกกี่สิบก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยใหม่มากสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวสเต็ปเดิมเราพาไปดูรอบคันกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับรอบคันนะครับ เจ้าคันนี้ผมบอกเลย สุดมากนะครับ เครื่องเบนซินเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวท็อปนะครับ Mazda สอง Active นะครับ ตัวท็อปสำหรับตัวนี้นะครับ แถมราคาไม่แรงด้วยคุณลูกค้าพี่โจเพิ่งรับมาเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ว่าคันนี้จะ ตั้งเท่าไหร่เนาะ อ่านะครับ คันนี้บอกเลยคุณผู้หญิงใช้งานนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เป็นผู้หญิง ใช้งานดีมาก ตรวจเช็คสภาพอะไรครบเรามีใบทุกอย่างให้ครบนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย มาซื้อรถที่เต็นท์มิสเตอร์เจนะครับ เรามีบริการหลังการขายให้ด้วย เราไม่ปล่อยที่ลูกค้าทิ้งแน่นอน รับประกันเลยนะครับ เรามีบริการหลังการขายให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ออกรถไปกับเรานะครับ service ให้ดีๆเลยผมบอกเลยนะครับ รับประกันแน่นอน คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ เมื่อออกรถกับมิสเตอร์เจออโต้นะครับ เพิ่งรับเข้ามาเมื่อวานนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เอกสารอะไรครบคู่มือครบครบเลย ผมบอกเลย นี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้สวยเลยเนาะผมบอกเลยสวยมาก ยังไม่เก็บรายละเอียดยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยคุณลูกค้าดูยาง เห็นไหม เราถ่ายดูแบบนี้เลย คือเห็นไหมครับคราบอะไรนี่คือแบบ ยังเลอะอยู่ คือเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้อะไรทั้งนั้นนะครับ ผมพามาดูก่อนเลย ผม ขี่ออกมาสตาร์ทขี่ออกมา ถ่ายคุณลูกค้าดูก่อนเลยว่าเราจริงใจ แค่ไหนนะครับ เราให้คุณลูกค้าดูตั้งแต่รับรถเลย หรือไม่บางทีเราออกไปซื้อข้างนอก ผมก็จะถ่ายให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ตอนออกไปซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะครับ แล้วก็พี่โจได้รับรถอะไรอย่างนี้ก็ ผมก็จะมาถ่ายแยกอีกทีนึง นี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันบ้างแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราพามาดูต่อนะครับสำหรับภายในนะครับ เลี่ยมไหมคุณลูกค้าเลี่ยมมากๆเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคราบสกปรกต่างๆนะครับคราบสกปรกในรถคราบสกปรก คราบสกปรกพรมหรืออะไรต่างๆ ทางเต็นท์ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ ผมพามาดูก่อนเลย ผมแอบขโมยพี่โจมานะครับสตาร์ทรถมาเมื่อกี้ถอยมาเสร็จปุ๊บผมรีวิวเลย ถ่ายคุณลูกค้าดูแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันหลังจากนี้นะ หลังจากพี่โจเก็บรายละเอียด ว่า จะ สวยแค่ไหน ให้ลูกค้าประเมินเลย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ถามได้นะ ไม่ว่าอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถามได้เลย ผมเนี่ยผมรู้ผมตอบนะครับ ผมไม่รู้ ผมก็บอกไม่รู้แหละครับ นี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหม สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับเห็นไหมครับ สวยๆไหม สวยๆเลยคันนี้ผมบอกเลยนี่พวงมาลัย มาพร้อมฟังก์ชันครบครบแบบนี้สำหรับตัวท็อปนะครับ Mazda สอง Active ตัวท็อปตัวนี้นะครับทุกๆอย่างใหม่มากนี่ยังไม่เก็บรายละเอียดเห็นไหมคุณลูกค้าเห็นไหมครับ <laughs> ข้างพวงมาลัย <laughs> นี่นะครับเกียร์สวยๆอย่างนี้เลยคุณลูกค้าเห็นไหมนี่ขนาดเบาะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่นะสำหรับคู่มือนะ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับแล้วพาไปดูข้างหลังกันต่อ ไป นี่นะครับส่วนข้างหลังนะครับก็ เอี่ยมผมบอกเลยเอี่ยมเอี่ยมเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับเห็นไหม รุ่นเดิมๆเลยคุณลูกค้าไม่เคยแกะเลยผมผมพูดจากใจเลยนะครับผมผมกล้าพูดด้วยคันเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ชนไม่ได้อะไรเลยเพราะที่ร้านพี่โจเขารับรถแบบโคตรคัดเลยคุณลูกค้ารถชนรถอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะพี่โจก็ไม่เอาแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะลูกค้าปลอดภัยแน่นอนออกรถกับที่เต็นท์ไปเจออโต้นะครับคุณลูกค้า มั่นใจได้อ่ะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนห้องเครื่องนะครับ ในส่วนห้องเครื่องบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับในส่วนของเครื่องเนาะ นี่นะครับขอย้ำนะครับเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับเราต้องบอกคุณลูกค้าก่อนนะครับว่าเราเพิ่งรับรถมายังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย ฝุ่นมั่งคราบมั่งก็ปกติเนาะครับรถใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาที่เต็นท์เราก็จะทำความสะอาดให้เก็บรายละเอียดต่างๆให้นะครับไม่ต่างจากรถใหม่เลยผมบอกเลย ใหม่ทุกคันลูกค้า พร้อม พร้อมดูแลหลังการขายด้วยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยมีปัญหาอะไรขับเข้ามาได้เลย นะครับขับเข้ามาได้เลยมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็การันตีด้วยนะครับมาเราไปดูกันต่อนะครับส่วนห้องเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อ่าสำหรับลูกค้าท่านใด ชอบชอบคันนี้จังเลยชอบรุ่นนี้จังเลยอยากจองไว้ก่อนหรืออยากอะไรไว้ก่อนก็สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาหรือทักข้อความ inbox มาก็ได้นะครับทักข้อความเข้ามาหรือโทรเข้ามาหรืออะไรก็ได้ที่ติดต่อเราได้ทักเข้ามาเลยครับแล้วบอกว่าคันนี้ จะเข้ามาดูก่อนอะไรยังไงได้ครับเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามโลตัสมาบตาพุดระยองนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามโลตัสมาบตาพุดระยองนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับเราไม่ได้มีแค่เจ้าสามคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมบอกเลยนะครับเรามีรถกระบะรถตอนเดียว Fortuner Pajero เอฟ บี เอฟ ดี เชฟ มิตซู อุ้ยมีทุกรุ่นอ่ะคุณลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับเราจัดให้ได้นะครับแค่คุณลูกค้าเปิดใจนะครับ คือไปไปที่อื่นมาไปเต้นอื่นมาไปเต้นไหนมา ลูกค้าไม่จบ เชื่อผมแค่ลูกค้าแวะเข้ามา มิสเตอร์เจออโต้นะครับ จัด ตัดให้จบเลยนะครับ ผมบอกเลยไปที่ไหนไม่จบมาที่เต็นท์เรานะครับ เรารับจบให้นะครับ ขอบพระคุณมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะเจอกันใหม่ คลิปหน้าผมจะพาไปเอารถคันไหน ผมจะพาไปรีวิวคันไหน ผมจะขโมยคันไหนของแกมาขับอะไรยังไง คุณลูกค้าเราติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ